สะอ่อนได้เนาะ
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องไทยสารคามพาเพลินทุกท่านนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ ขึ้นต้นมานะครับก็หมอรำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับหมอรำจากเมืองตักกศิลานครหรือว่าจังหวัดมหาสารคามนะครับบ้านเดียวกับแอดมิน วันที่ สิบแปด สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกัน คณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับสำหรับการไลฟ์สดกลุ่มปิดสำหรับแขกรับเชิญนะครับสุดพิเศษใน อี พี นี้นะครับก็เป็นคุณพ่อสมจิตบ่อทองนะครับซึ่งเป็น คณะแรกนะครับที่บอยศิริชัยนะครับไปเป็นพระเอกนะครับให้พ่อสมจิตบ่อทองก่อนที่จะมาอยู่ระเบียบวาทศิลป์นะครับพร้อมกับแขกรับเชิญนักร้องสาวนุชวิลาวัน มาพร้อมกับหมออั๋นนะครับจากกาฬสินธุ์ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยแล้วกันนะครับรับรองว่าคุณภาพแน่นอนนะครับสำหรับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับ
เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทย เรามีวัดไกลๆมีพระสอนให้เรา ไทย
สำหรับงานโชว์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับการแสดง หมอรำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับจัดให้ผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับได้ชมกันเต็มๆแน่นอนนะครับ ทุก อี พี นะครับจะมีอะไรใหม่ๆให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันดังนั้นวันที่ สิบแปด สิบเก้า นี้นะครับอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมนะครับแวะเข้ามาชมมาสัมผัสความยิ่งใหญ่ของหมอรำคณะใจเกินร้อยบอยศิริชัย ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ
ราสุน สุรี กรโยนมณี
ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมานาน เจ้าพี่น้องเจ้า บ่ต้องยานในขวางทางดอกนาบ่ต้องยานในขวางทางดอกนาคันคืนว่าไปแล้วดีก็หนีทางไอ้กระเสืองใจบ่
เจ้าแยกย้ายกันออกหาปลาเด้อมื้อนี้นัดกันหาโมงแลงจะต้องกลับบ้านคณิธาเอ้ย
จ้าพี่เศรษฐี
มา พี่สิพาเจ้าหาปลามื้อนี้ น้อยนาตำตาผู้ใด
และนี่คือบางส่วนนะครับจาก
จักรพันธ์กับเต้าเขามาใหม่นี่
กลุ่มไร้ปิด
เขาอาจ
คณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับสิบแปดสิบเก้า
คนจะพี่คันแพ้ไผนี่
นี้นะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ บอยศิริชัย นุชวิลาวัน หมออั๋น คุณพ่อสมจิตบ่อทอง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ